ก็จะมาเล่น Free Fire กันนะ นี่ก็คือ Free Fire กดเลย ขี้ ตัดตอนที่เราเล่นนะ ตัด ตัดมาตอนที่เราอยู่คน นี่ สร้างวิว ไหน
First blood.
ไม่โดน ล็อกเป้า
Double kill. Double kill.
แพ้ มาดัดต่อไป มาดิเอ้ย สองอูก็มา ไม่ใช้ระเบิดอ่ะ ไม่เล่น เล่นไฮไลท์ ผมเล่นไฮไลท์ ผมไม่เล่น เล่นไฮไลท์อ่ะ มาแล้ว อิ่มแล้ว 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 ตั้งไอ้วอลลบอ่ะ ไอ้วอลลบอ่ะ มีขนาดนั้นล่ะ ทำแบบนี้ดิ
First blood.
ขี้อยู่ เจอบั๊ก จบ แค่นี้ไง
Kill.
โคตรฉลาด IQ 500 มันไม่เล่นไฮไลท์อะ โกง
ของอยู่นี่
ไม่เล่นไฮไลท์ ฝั่งนี้เล่นไฮไลท์ มันเล่นอะไรอยู่กากๆเขาเล่นไฮไลท์หมด ไม่เอาหรอกอาวุธ อาวุธไฟ ไม่เล่นแล้ว ใส่ไฮไลท์อะ เขาไม่เล่นกันแล้ว
First blood.
อิ่มแล้ว จะหนีไปไหนอะ หนีไปไหนกันอะ อีกตัวสุดท้าย
Double kill.
เล่นอยู่ ไปไหนอะ อยู่นี่ วัวของจริงวัวของแท้ เขาเล่นไฮไลท์หมด ไฮไลท์ sniper เล่นเป็น sniper เล่น sniper เป็น อิ่ม บางตาไม่ต้องใช้ skill หรอก ขี้เกียจ เล่น sniper อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แค่เล่น sniper ไกลๆก็ชนะ ไหน ไหน โอ้
First blood.
รู้ อะไร เพิ่งเข้ามาขี้ได้ หลบหลบหลบ นี่เหรอ อืม โอ้โห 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 ถึงเกิน ไม่ถึง
Double kill.
จะจบแล้ว จะจบแล้ว
Triple kill.
ชนะ